สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาเทรด IQ Option นะครับ ให้ให้ดูกันนะครับว่ามีเทคนิคยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น Indicator มีแค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ เอ็ม เอ เจ็ด นะครับ ก็คือ เอส เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแนวโน้มก่อนนะครับ แนวโน้มนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงมายาวๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็นะครับ ถ้าเราซูมมาดูแค่นี้นะครับ ณ ขณะนี้นะครับ กราฟมันกำลังทำเทรนขึ้นไปแบบนี้นะครับ แสดงว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ณ ขณะนี้นะครับ มันเห็น high ตรงนี้กับ high ตรงนี้นะครับ ว่ามันต่ำลงนะครับ ตรงนี้อาจจะขึ้นไปแค่นิดเดียวแล้วก็ลงต่อนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแท่งใหญ่ลงมานะครับสำหรับแท่งนี้นะครับ แท่งใหญ่ลงมามากแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาเจอเส้นกริดอีกนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะกลับไปเป็นเขียวนะครับ ผมว่าแท่งนี้นะครับสามารถปิดเขียวได้นะครับ เพราะว่านะครับมาเจอตรงนี้นะครับ เส้นกริดด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นปลายไส้ที่สามารถส่งแรงกลับขึ้นไปได้นะครับ เราได้จุดเข้าที่ค่อนข้างที่จะปลายไส้แท่งนี้นะครับ พอดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับแท่งนี้ก็ชนะไปนะครับ ตรงนี้แดงลงมายาวๆนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีวอลลุ่มนะครับ สังเกตที่ไส้นะครับ แสดงว่ากราฟมันค่อนข้างแรงมากนะครับ เราจะเลี่ยงไปนะครับ อ่า กราฟชุดนี้ได้นะครับ ได้ สังเกตนะครับว่าตรงนี้เส้นตัดกันแล้วนะครับ โดยที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ตัดเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด ลงมาแล้วนะครับ แสดงว่ามันค่อนข้างที่จะลงมานะครับ แท่งนี้เป็นกลืนกินลงมาอีกนะครับ กลืนกินลงมานะครับ แต่ตรงนี้มีเส้นกริด เดี๋ยวรอดูนะครับว่ารีเจ็คชัดไหมนะครับ ถ้าจะให้รีเจ็คดีๆนะครับ ให้ไปถึงเส้นกริดเส้นนี้เลยนะครับ ถ้าไปไม่ถึงนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อลงนะครับ แม่นก็รอให้แท่งนี้นะครับ ปิดลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าแท่งนี้นะครับก็มีแกปกระโดดขึ้นไปนะครับ แกปกระโดดแบบนี้นะครับ แสดงว่าแรงซื้อเข้ามานะครับ ถ้าแท่งนี้มาปิดตรงนี้ได้นะครับ ปิดประมาณนี้นะครับ เท่าที่เมาส์ชี้ไว้นะครับ ผมว่าน่าจะลงต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราเฝ้าที่กราฟชุดนี้นะครับ รีเจ็คชัดเจนนะครับ แต่กลัวมันจะมาโดนตรงนี้แล้วก็ เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีแนวด้วยนะครับ รีเจ็คลงมาแรงเลยนะครับ แบบนี้นะครับจะซื้อขึ้นได้ไหมนะครับ ก็ซื้อขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีแรงรีเจ็คนะครับ มาจากข้างบนแล้วนะครับ ขอดูแท่งห้าวินะครับ เปิดแท่งใหม่กระโดดแก็บขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแท่งที่แท่งห้าวินะครับ ไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้อาจจะขึ้นไปนะครับ อาจจะเขียวปิดเขียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงลงมานะครับ กระโดดแก็บขึ้นไปด้วยนะครับ พุ่งลงมาแล้วนะครับ แรงเทขาย ลงมาค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ พิจารณาแท่งต่อแท่งนะครับ แต่ถ้าแท่งนี้นะครับ ไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ ผมว่าแท่งต่อไปอาจจะเป็น แดงสลับเขียวอย่างนี้นะครับ ถ้าแท่งนี้ปิดแดงแบบนี้นะครับ แท่งต่อไปมีโอกาสที่จะขึ้น เป็นแท่งสีเขียวนะครับ รอ reject ชัดเจนนะครับ แบบนี้ไม่เรียกว่า reject นะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้มัน reject ดีๆนะครับ มันขึ้นไปนิดเดียวแบบนี้แล้วพุ่งแบบนี้นะครับ หลายคนจะมองว่ามีแรงซื้อเข้านะครับผมแต่ผมมองว่าถ้ากลับมาที่เดิมแล้วมีแรง กระแทกเข้ากลับไปนะครับ แบบนั้นนะครับ ผมจะเข้านะครับ แต่ตรงนี้ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีแรงพุ่งนะครับ ตอนท้ายมันอาจจะ ลงมาปิดแดงนะครับ นะ เห็นไหมครับ มีแรงขาย เข้ามาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ เคยเข้าและแพ้แล้วมันแพ้บ่อยนะครับ ก็เลย อ่ะเอามาเป็นตัวกรองนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวตี แนวไว้ก่อนนะครับ ก็คือแนวพวกนี้นะครับ ถ้ามันไม่ผ่านผมว่ามันก็น่าจะเข้า ไซด์เวย์นะครับ สัก แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่า reject แบบเมื่อกี้นะครับ มันไม่ได้นะครับ มันอาจจะเป็นเขียวก็ได้หรือเป็นแดงก็ได้นะครับ ผมจึงไม่มั่นใจนะครับ จึง รอก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้ผมมองว่าลงมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีรีเจ็คกลับขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่า เพราะว่านะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเทรนขาลงลงมานะครับ เสียวนะครับ เสียว โอเคนะครับ ก็ชนะไปนะครับ จากที่พิจารณานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ก็ให้ทุกคนไปสังเกต การ rejection ดีๆนะครับ การ rejection ดีๆนะครับ ก็คือถ้า reject แบบไหนนะครับ ก็ดูนะครับว่า reject แบบไหน มันมีโอกาสค่อนข้างที่จะขึ้นมากกว่านะครับ ไม่ใช่ reject นิดเดียวนะครับ แบบนั้น ก็ค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจนะครับ ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ เพราะว่าถ้า reject นิดเดียวนะครับ ตรงนั้นก็เน้นบริหารเงินนะครับ ตรงนี้เราจะความแม่นยำนะครับ ผมก็มีทบไม้นะครับ ทบไม้เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สองออเดอร์นะครับ ที่เข้าให้ดูวันนี้นะครับ